เฮ้ก็กลับมาอยู่กับ Sakura stand กันอีกเช่นเคยนะ ก็คลิปนี้ก็จะมาเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนอัปเดตนะส่วนของอีเวนต์ฮาโลวีนก็การอัปเดตครั้งนี้ก็จะเอาเจ้าตัว Midnight กลับมาด้วยนะ ก็คือเจ้าตัวเคียวไฟนั่นเองนะ แล้วก็จะมีของอีเวนต์ฮาโลวีนอันเก่ามาด้วยนะฮะนี่ก็คือที่แรกอีเวนต์ฮาโลวีนอันเก่านะก็คือคุยกับเจ้าตัว Midnight นะส่วนของอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยก็จะเป็น skin นะใช้ soul ในการแลกนะส่วนวิธีหา soul นะก็คือให้เอาค่าโชคแลกตังอีก 7,500 แล้วก็ 20 โทเค็นนั่นเองก็จะได้มา 5 soul นะส่วนเจ้า Midnight ส่วนเจ้าไอ้300 soul นะก็คือ Midnight นะต้องใช้ 300 soul ในการตีเพื่อรับฉายานั่นเองนะ ส่วนวิธีหาเคียวนะต้องใช้เจ้า soul ตัวนี้ 2,000 soul นะในการหานะส่วนได้เคียวนะวิธีการหาเคียวนะมาตรงที่ถ้ำตรงนี้ระหว่างใจกลางตรงนี้ มันก็จะมีก้อนหินก้อนหนึ่งนะเมื่อเก็บครบ 2,000 soul นะให้กด E กับมันเลยนะมันก็จะขึ้น cutscene อะไรสักอย่างนะก็จะมารีวิวคร่าวๆกันนิดหนึ่งนะว่าเกียว Midnight เนี่ย Midnight เก่าเป็นแบบไหนนะ ตีปกติก็จะเป็นประมาณนี้นะดูดเลือดด้วย เนี่ย skill E เนี่ยจะเป็นฟันแบบต่อเนื่องนะส่วน skill R ก็จะเป็นแบบระเบิดไปนะแล้วก็ T จะเป็นยิงเหมือนอะไรสักอย่างนะแล้วก็กระเด็นกลับมาหาเราด้วยนะ skill Y เป็นการทำให้ศัตรูตาบอดแล้วก็ stun ศัตรูไปด้วยนะฮะ skill G จะเป็นการวางเพลิงนะถือว่า burn แรงมากนะฮะเป็นการเผาแบบที่นานมากๆใช้ตีบอสได้ดีเลยทีเดียวส่วน Q ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นการ buff ตัวเองนะแล้วก็จะมี skill H นะฮะ skill นี้ต้องใช้เลือดประมาณครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ จะเป็นการฟันแบบนี้ skill ก็ถือว่าสวยมากนะส่วนเจ้าเคียวตัวนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษมากๆนะก็เป็นแบบของเก่าแล้วแหละท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ดีนะส่วนการหา quest นะพอได้รับ quest จากไอ้วิญญาณสีรุ้งมานะเจ้าวิญญาณสีรุ้งจะเกิดทุกๆ30วินาทีฮะให้เรา on serve ทุกๆ30วินาทีมีโอกาส 0.5% ในการเกิดนะส่วนรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกับลอสโซเลยนะแต่จะเป็นสีรุ้งนะพอรับ quest กับเจ้าวิญญาณสีรุ้งมานะก็คือ quest แรกให้เรานะสุ่มการันตีให้ครบ60นะมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมาข้างหน้าเรานะให้เราไปหา soul เนี่ยก็ได้มาแล้วครับ
Oh my god!
นี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะก็ได้เจ้าตัว Midnight Vessel of Light นะจะเป็นแบบเคียวสีรุ้งแบบนี้เลยนะ อู้ถือว่าสวยนะนี่ชวิงครั้งสุดท้ายจะเป็นการตวัดขึ้นนะกระเด็นขึ้นไปข้างบนนะ skill E เป็นการหมุนรอบตัวนะฮะ skill R ว้าว ถือว่าเท่มากๆนะจะเป็นเหมือนปาก้อนวงกลมอะไรไปสักอย่างนะแล้วก็ทำการฟันมันนะแล้วก็จะระเบิดอะไรออกมาเลยที่ โอ้เป็นการปาดคลื่นอะไรสักอย่างไปนะฮะ skill Y โอ้ถือว่าเท่นะ เป็นการปาดนะ skill F นี่ก็จะเป็น skill block นะ เป็นเหมือนแบบถืออะไรเนี่ย ถือดอกไม้นะ แล้วก็จะมี barrier ป้องกันนะโอไออัดทุยไม่ใช่นะ แล้วก็ skill Z นะ
強く生きる。
เหมือนจะมีอยู่สองแบบนะ
死は必ず来る。
แบบแรกจะเป็นแบบ
だから全力で生きるんだ。
เถาวัลย์นะ ถ้าจะไม่ผิด แบบแรกจะเป็นเหมือนจะเป็นเถาวัลย์นะ แล้วก็แบบที่สองก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ skill H นะฮะ โอ้
生き方は決めた。
วู้
全力でいくぞ。
Damage 200นะ แลกกับเลือดเราที่เหลือ1นะ ก็คือโดนต่อยตายตายหาเลยนะ skill G นะ
他人の道についていくな。
เนี่ย
みんなを導く人になるんだ。
โอ้ ถือว่าใช้ได้นะ ส่วนท่า pose นะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถือว่าใช้ได้นะ ท่า pose ก็ถือว่าเฟี้ยวเงาะเลยนะ ส่วนถ้าจำไม่ผิดก็คือ skill Q นะ น่าจะเป็น passive นะ
全ては終わりを迎える。
passive ก็คือแบบเด้งเลือดอะไรสักอย่างนะส่วนกด Q ก็จะเป็นแบบเหมือนการเพิ่ม damage ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปต่อๆไป นะ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละบ๊ายบาย จุ๊บๆ